สวัสดีครับ วันนี้ทางสวนกำลังแพ็ค ต้น ไผ่น้ำเต้าทองแคระนะครับจำนวน2กระถาง เพื่อทำการจัดส่งไปที่ตำบลวัดเกตุอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ น้องท่านนี้ได้ติดต่อมาเมื่อช่วงเช้านะครับ นี่กระถางนะครับ กระถางนี้จะแตกออกมา3ลำต้น ผมตัดสั้นนะครับ ส่วนกระถางนี้ ก็มีอยู่1ลำต้น ตัวนี้มีอยู่นะครับ แต่ว่ามัน ยอดส่วนนี้มันยุบไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการแพ็คจัดส่งให้ในวันนี้เลยนะครับ สำหรับไผ่น้ำเต้าทองแคระ หลายๆท่านนะครับ จะนิยมนำไป ทำเป็นไผ่บอนไซนะครับ เหมือนกระถางนี้นะครับ ถ้านำไปลงเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ จัดเป็นสวน ป่าไผ่นะครับ แบบขนาดเล็กลงในกระถางสวยๆก็จะสวยนะครับ พอดีผมเลี้ยงในกระถางแบบนี้เพื่อที่จะ สะดวกนะครับในการแพ็คจัดส่ง ต้นพันธุ์แข็งแรงแล้วนะครับ ระบบรากทะลุแล้ว